ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมช่อง jumnong farm channel นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการห่อผลมะม่วงสำหรับมะม่วงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นมะม่วงพันธุ์ไต้หวัน มีชื่อเรียกว่ามะม่วงพันธุ์ พิงโก้เหวินนะครับสำหรับภาษาไทยคนไทยอาจจะเรียกมัน ว่ามะม่วงพันธุ์แอปเปิลแดง ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆแอปเปิลนะครับสีจะแดงสวย เดี๋ยวไปดูวิธีการห่อเลยนะครับ สำหรับวิธีการห่อนะครับผมจะใช้กระดาษคาร์บอนแบบนี้นะครับ ในการห่อซึ่งถ้าท่านผู้ชมไม่มีกระดาษคาร์บอนนะครับเราสามารถใช้ถุงพลาสติกห่อได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะ บอกวิธี การห่อด้วยถุงพลาสติกอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับถุงคาร์บอนนะครับตรงกลางท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับมันจะมีรอยเว้าแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการห่อ ก็ให้ท่านผู้ชม หันด้านที่เป็น รอยเว้านะครับ หันมาหาตัวท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวมเข้าไป ที่ลูกมะม่วงนะครับ จากนั้นให้เอาขั้วมะม่วงนะครับ มาชิดกับ ถุงกระดาษแบบนี้นะครับตรงมุมแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ เราพับเข้าไป พับเข้าไปแบบนี้นะครับ คล้ายๆพับจีบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ เราก็พับแบบนี้ พอถึงตรงนี้นะครับให้เราเอาลวดที่เป็นด้านนอกนะครับให้อยู่ด้านนอก ลวดมันจะมีสองฝั่งนะครับตัวนี้เป็นด้านในนะครับท่านผู้ชม เอาด้านนอกอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ หมุนมันไป ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาแบบนี้ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ห่อง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีห่ออีกลูกหนึ่งนะครับ ก็เอาถุงสวมเข้าไปนะครับ เอารอยแหว่ง ให้มันอยู่ด้านหน้านะครับหันหน้าเข้าหาตัวท่านผู้ชม แล้วก็จับคู่มะม่วงนะครับให้มันอยู่ชิดกับขอบ ถุงด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็พับ มานะครับ พับแบบจีบนะครับท่านผู้ชม สักสองครั้ง ส่วนด้านซ้ายก็ แบบนี้นะครับ แล้วก็อ้อมไปด้านหลังนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมวิธีการห่อมะม่วงนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการห่อด้วย ถุงพลาสติกเลยนะครับ สำหรับถุงพลาสติกนะครับ เราก็ใช้ถุงพลาสติกแบบหูหิ้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการห่อเราต้องมาตัดก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมตัด ตรงกลางตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาตัด ตรงมุม ถุงพลาสติกนะครับ แบบนี้ แต่ตัดตรงมุมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่เวลาฝนตกมานะครับ มันจะมี รูระบายน้ำฝนออกนะครับ มันจะทำให้มะม่วงไม่เน่านะครับ ถ้าเราไม่ตัด น้ำฝนมันก็จะขังอยู่ในถุง นี้นะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูวิธีการห่อเลยนะครับ สำหรับการห่อด้วยถุงพลาสติกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาถุงพลาสติกใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผูกแบบนี้นะครับ ผูกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวิธีการห่อมะม่วงทั้งสองแบบนะครับ ก็มีวิธีการห่อที่ง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบแล้ว ท่านสามารถทำได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับครับ สวัสดีครับ